น้ำมะนาวกับประโยชน์สุดว้าว ที่แม่ท้องคาดไม่ถึง ดื่มแล้วสดชื่นอัดแน่นด้วยข้อดีมากมาย รีบมาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายลูกเกิดมาแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนค่ะ เครื่องดื่มที่แสนง่ายอย่างน้ำมะนาว เก็บซ่อนความลับมากมายที่แม่ท้องอาจยังไม่ทราบ เพราะในน้ำมะนาวมีประโยชน์ต่อสุขภาพคนท้อง รวมไปถึงลูกในท้องหลายอย่างเลยค่ะ น้ำมะนาวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประโยชน์ขนาดนี้ มีข้อดีที่น่าสนใจอะไรบ้าง มาดูกันเลย ข้อดีที่ 1 ช่วยล้างสารพิษ คุณแม่ไม่ต้องเสียเวลาหากิจกรรมอื่น เพื่อขับของเสียในร่างกาย เพราะเครื่องดื่มหาทานง่ายอย่างน้ำมะนาวจะเข้ามาช่วยเรื่องการล้างสารพิษในร่างกายเราได้ค่ะ เพียงบีบมะนาวผสมน้ำอุ่น แล้วดื่มในทุกเช้า จะเป็นการช่วยล้างสารพิษในร่างกายในแต่ละวันค่ะ ข้อดีที่ 2 ลดอาการแพ้ท้อง สำหรับคุณแม่ที่กำลังประสบปัญหาแพ้ท้องอย่างหนักหน่วง ห้ามพลาดน้ำมะนาวเลย ให้คุณแม่เตรียมคั้นมะนาวผสมน้ำอุ่นเตรียมไว้ หลังอาเจียน แค่จิบเพียงเล็กน้อย จะสามารถลดอาการแพ้ท้องลงและบรรเทาลงได้ดีมากค่ะ ข้อดีที่ 3 เสริมพัฒนาการสมองลูกในท้อง แม่รู้ไหมคะ น้ำมะนาวมีโพแทสเซียมสูงมาก จะช่วยกระตุ้นการเติบโตของเซลล์สมองทารกในท้อง อีกทั้งมีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมระบบการสร้างกระดูกให้ลูกอีกด้วย ดื่มแก้วเดียว ได้ประโยชน์คูณ 2 ไปเลยค่ะ ข้อดีที่ 4 ลดอาการท้องผูก คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์มักจะมีอาการท้องผูกอยู่บ่อยๆ เป็นเพราะลำไส้ถูกกดทับจากการขยายตัวของลูกในท้อง ในน้ำมะนาวมีวิตามินซีสูงที่จะเข้าไปช่วยระบบขับถ่าย ทำให้การย่อยมีประสิทธิภาพ และช่วยดูดซับสารอาหารได้มากขึ้นด้วยค่ะ ข้อดีที่ 5 สร้างภูมิคุ้มกัน ร่างกายคนท้องที่มีอีกหนึ่งชีวิตทำให้คุณแม่มีภูมิคุ้มกันที่ต่ำลง และเสี่ยงติดเชื้อจากภายนอกได้ง่ายๆ การเสริมวิตามินซีจากน้ำมะนาวที่ทำหน้าที่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้คุณแม่ จะช่วยลดอาการป่วยจากการติดเชื้อลงในขณะตั้งท้องได้ค่ะ ข้อดีที่ 6 ผิวพรรณสดใส อยากเสริมความสวยให้ผิวเรา น้ำมะนาวคืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ห้ามพลาดเลยค่ะ โดยวิตามินซีที่สูงจะเข้าไปขับผิวให้กระจ่างสดใสและชุ่มชื้น นอกจากนี้ยังช่วยลดเลือนจุดด่างดำ การดื่มวันละแก้วอย่างสม่ำเสมอ จะเป็นการบำรุงจากภายในสู่ภายนอกที่ต่อเนื่องค่ะ ข้อดีที่ 7 ช่วยบำรุงเหงือกและฟัน แม่ท้องหลายคนมักจะมีปัญหาเรื่องฟันอย่างฟันผุและเหงือกบวม โดยวิตามินซีและกรดจากน้ำมะนาวจะช่วยลดอาการอักเสบจากเหงือกลงได้ค่ะ อีกทั้งช่วยขจัดคราบฟันทำให้สุขภาพช่องปากสะอาดมากขึ้นด้วย ประโยชน์จากน้ำมะนาวทั้ง 7 ข้อนี้ล้วนเต็มไปด้วยผลดีต่อสุขภาพเราและลูกในท้องอย่างมาก เพียงคุณแม่ดื่มเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพดีตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงตอนคลอดเลยค่ะ รักษาสุขภาพตัวเองให้เหมือนรักลูกในท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย